บิ๊กซีร่วมกับพันธมิตรผลิตภัณฑ์นมพร้อมดื่ม รวมพลังจัดงาน World Milk Day วันดื่มนมโลก บริษัท บิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์ จำกัดมหาชนห้างค้าปลีกในกลุ่ม บี เจ ซี ร่วมกับพันธมิตรผลิตภัณฑ์นมพร้อมดื่มชั้นนำจัดงาน World Milk Day วันดื่มนมโลก at บิ๊กซี ปีที่ แปด โดย บิ๊กซี สนับสนุนให้คนไทยแข็งแรงมีสุขภาพดีดื่มนมดีมีคุณภาพ เนื่องในโอกาสที่ทางองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ เอฟ เอ โอ ได้กำหนดให้ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนของทุกปี เป็นวันดื่มนมโลกหรือว่า World Milk Day เพื่อรณรงค์ส่งเสริมให้คนไทยได้ตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยการบริโภคนมให้มากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งร่วมกันส่งต่อนมให้ชุมชนเด็กไทย เพื่อการเติบโตและมีพัฒนาการที่ครบถ้วนสมวัย พร้อมทั้งจัดโปรโมชั่นส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยวางเป้าในการกระตุ้นยอดขาย สองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท ให้เติบโต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจัดอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ แปด ภายใต้คอนเซปต์ บิ๊กซี สนับสนุนให้คนไทยมีสุขภาพดี
ก็และขอบคุณนักสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ทาง บิ๊กซี เองวันนี้ได้รับเกียรติอย่างมากนะครับจากท่านอธิบดีกรมวิชาการเกษตรนะครับ ท่านกรนี่ได้มาเป็นประธานให้กับการจัดงาน World Milk Day ปีที่ แปด ที่ บิ๊กซี นะครับซึ่งก็เป็นการจัดงานซึ่งก็เป็นนโยบายครับเป็นแนวทางที่ท่านกรได้ให้พวกเราไว้นะครับในเรื่องของการที่เราส่งเสริมการบริโภคนมนะครับในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพวกเราคงได้ฟังจากท่านนะครับในส่วนของนโยบายในภาครัฐนะครับ ในส่วน บิ๊กซี เองก็สนองนโยบายนะครับของภาครัฐ แล้วก็ทางกระทรวงเกษตรนะครับในการที่จะจัดหานะครับในส่วนแล้วก็ทำโปรโมชั่นเพื่อให้คนไทยได้บริโภคนมที่ดีและมีคุณภาพนะครับในราคาที่เข้าถึงได้นะครับแล้ววันนี้เองก็ได้พันธมิตร สิบห้า บริษัทจาก สิบเก้า ตราสินค้ามาร่วมนะครับในการที่จะเมื่อทุกคนมาร่วมกันซื้อนมที่นี่นะครับหนึ่งลังนะครับทางในส่วนผู้ค้าและบิ๊กซีก็จะบริจาคเงินหนึ่งกล่องนะครับให้กับทางองค์กรให้กับโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศด้วยนะครับก็เลยเชิญชวนนะครับงาน World Milk Day การเพื่อส่งเสริมให้คนไทยได้ดื่มนมเยอะๆสุขภาพแข็งแรงนะครับตั้งแต่วันนี้ สิบแปด พฤษภาคมถึง เจ็ด มิถุนายนที่บิ๊กซีทั่วประเทศครับ
ก็แน่นอนครับ การรณรงค์ให้เด็กเยาวชนแล้วก็ประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสบริโภคนมได้มากขึ้น เป็นนโยบายทั้งของรัฐบาลแล้วก็ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เราเองเราอยากที่จะเห็นการส่งเสริมการบริโภคนมไม่ว่าจะเป็นทั้งจากภาครัฐเองนะครับหรือว่าแน่นอนครับอย่างวันนี้ที่บิ๊กซีมาจัดงานดีๆนะครับให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสเข้าถึงและก็บริโภคนมที่มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายนี่ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการที่จะส่งเสริมประชาสัมพันธ์ แต่ในส่วนของรัฐบาลในภาพใหญ่นะครับเราก็อยากเห็นให้มีการบริโภคนมตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลนะครับจนไปถึงชั้นมัธยมถ้าเป็นไปได้อยากให้ไปถึงชั้นระดับมหาวิทยาลัยเลยให้มีการบริโภคนมทุกวันนะครับสามร้อยหกสิบห้าวันต่อคนเนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลอยากเห็นในการส่งเสริมสุขภาพแล้วก็จะทำให้เด็กและเยาวชนเรามี ร่างกายที่เจริญเติบโตแข็งแรงสมบูรณ์ก็วันนี้เองก็ต้องขอขอบคุณทางบิ๊กซีนะครับที่ได้กรุณาจัดโปรแกรมดีๆทั้งมีส่วนร่วมจากภาคเอกชนต่างๆและก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พี่น้องประชาชนรวมไปถึงบุตรหลานจะให้ความสนใจในการบริโภคนมมากยิ่งขึ้นครับ